เองหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ไม่รู้
ทำท่างัดดิ ข้างนอกเดี๋ยวเขาไม่ลง
อยู่อยู่ข้างหน้าแล้ว
เอาเซอร์ไพรส์กูกระโดดตีใส่มัน
เซอร์ไพรส์ ใช้คำว่าเซอร์ไพรส์
ลองลอง
เออถึงล้างแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
งัดมันนั่งไม่ได้
เอาให้งั้นปั๊มยานั่งได้
เกอร์ไปไหนอ่ะ
ไปกับพี่ดีโน่ดิไปกับพี่ดีโน่เลย
มันไม่เห็นนะเด็ก ถ้ากูงัดกูได้รหัสแล้วนะนี่แต่กูไม่มี
เฮียเพื่อนเราข้างนอกโคตรเต็มเลย
ปืนกูมาไงเนี่ย
ใครงั้นเลยใครงั้นเลยงั้นหน่อย
ไอ้เหี้ยกูสาล่อวิ่งออกมาปุ๊บเพื่อนเต็มเลย
เพื่อนเต็มเลย
เอาผ่าจะลงเปล่า
ไม่อยากรอยันเช้ามาเนี่ยเขาใต้อยู่เนี่ย มาเล่นจะได้ฝึก
เอาผ่าจะลงเอาผ่าจะลงตัดสินใจอยู่
ไม่ลงนี้น่าดูคนก่อนนะลงปุ๊บก็ในโดนอีโมอ่ะดูดิยืนดักประตูอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะไอเด็ก
ทำไมต้องมุมนี้ด้วยวะ
นั่นนะ
ทำไมยันเช้าเขาไม่มาเล่นมาเล่นกับเราเลยเนี่ย
เฮ้ยเบนแดงเบนแดงมาใครอ่ะเบนแดงใคร
ยามเช้ามาพี่ยามเช้ามาแล้ว
เฮ้ยดีดีดีรอ โอ้โดน
ไอ้คันด้วย
มาเดินไปมา
ทำไมไม่เห็นจอ
ไอ้คันด้วย
โอ้มีคนโดนสายไฟห้าสิบเส้น
เอาผัดลง